สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อันดับแรกมาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะ ใต้คลิปนี้กดที่รายละเอียดกดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพื่อนๆเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้ กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้นะ นี่เข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วพอเจอไฟล์แบบนี้เนี่ยให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนหาแท็บคำว่ากราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิก แล้วให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ แล้วรอกระพริบ ปุ๊บ อ่ากระพริบแล้วมันก็คือโหลดแล้วแหละ อ่า แล้วให้เพื่อนทำการเลื่อนหา เนี่ยครับ อ่า ตัวนี้เลยวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลยนะ ลากลงมาแบบนี้ อ่า แต่พอลากมาแล้วเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะดูเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเหมือนอย่างของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเส้น playhead เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยแต่มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ขนาด โฟร์ เค นะ แต่โปรเจกต์ที่ผมตัดงานตอนนี้เนี่ยมันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ถ้าเกิดใครลากลงมาแล้วเนี่ยดูเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้เพื่อนทำการคลิกขวาเลือกคำว่า set to frame size นี่ครับมาแล้วทันทีสวยงามแบบนี้เลย ส่วนถ้าเกิดใครตัดงานที่โปรเจกต์ โฟร์ เค อย่างเงี้ยก็มันก็พอดีนั่นแหละเออมันก็จะพอดีแบบนี้แบบมันคมชัดอยู่แล้วอะผมทำมาผมทำใหญ่ๆไว้อะผมชอบใหญ่ๆผมชอบความคมชัดนะเออ แล้วก็สำหรับวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยผมอยากให้ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันอยู่หัวสุดของคลิปเพื่อนๆนะถ้าเกิดใครตัดงานเนี่ยก็คือเอาไอ้คลิปตัวนี้เนี่ยไว้เปิดคลิปอย่างเงี้ยไว้เปิดคลิปอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไว้เปิดคลิปอะพอเราเปิดคลิปมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นกรอบคลิปอย่างนี้โผล่เข้ามาอย่างนี้นั่นเองแล้วไอ้ตรงด้านบนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเขียนคำว่าไฮไลท์อะไรเงี้ยเราก็เอาไปวางแบบเออเป็นกรอบไฮไลท์หัวคลิปอย่างเงี้ยเออแบบเปิดมาฟุบอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็จะเป็นแบบกรอบคลิป ประมาณนี้แล้วกันนะส่วนถ้าเกิดใครไม่ได้อยากให้แบบตอนเข้าเนี่ยมันมีเข้าอย่างนี้นะให้เพื่อนทิมมันเข้ามาหดมันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นกรอบคลิปแบบกรอบคลิปเฉยๆอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะอันนี้สำหรับวิธีการใช้นะก็คือต้องแนะนำไว้ก่อนอ่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ มันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit อ่า เราก็จะมาดูว่ามันสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะ อันดับแรกเลยเนี่ย อ่า ตรงเนี้ยผมอาจจะเขียนว่าไฮไลท์แล้วกัน อ่า ผมก็จะเขียนว่าไฮไลท์ไปเลย เออ ประมาณนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไรเงี้ย เปลี่ยนตามใจชอบเลย อ่า อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดฟอนต์อะไรเงี้ย อ่ะ ลองปรับกันดู แล้วก็สีข้อความ ตำแหน่งข้อความเปลี่ยนได้ สีหัวข้อหนึ่ง สองเนี่ยก็คือสีหัวข้อด้านบนนะ ลองปรับกันดู ผมลองปรับดูประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ฟึบ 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 อ่า ให้มันดูแบบไล่สีนิดนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็สีเส้นขอบหัวข้อเนี่ยก็คือไอ้เส้นขอบนี้เนี่ยแหละ อ่า ที่มันเป็นสีชมพูอยู่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว อ่า เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยน แล้วก็ขนาดเส้นหัวข้อก็คือไอ้เส้นที่เราเปลี่ยนสีเนี่ยแหละ มันปรับขนาดได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ขอบเลยเนี่ย เอา เราเลื่อนไปซ้ายสุด มันก็จะเป็นอย่างนี้ เออ ลองปรับขนาดดูได้ แล้วก็สีไอคอนเนี่ย แล้วก็สีพื้นหลังไอคอนเนี่ย ก็คือไอคอนเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ มันคือไอคอน ผมก็จะเอาไอสีไอคอนนี้เนี่ยไปดูดกับสีเข้มๆด้านบน แล้วก็สีพื้นหลังไอคอนเนี่ย ผมก็จะเอาไปดูกับสีเขียวแล้วกัน อ่า ลองดู แล้วก็ไอข้อความนี้เนี่ย ผมก็เอามาดูสีเขียวดีกว่า ลองดู อ่า ประมาณนี้เลย เป็นไง โอเคไหม ลองปรับแต่งสีกันดูได้เลยนะ สำหรับสีในตัวนี้ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ยังมีความโค้งมุม ถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันโค้งเนี่ย เพื่อนๆเลื่อนไปซ้ายเลย มันก็จะเหลี่ยมแบบนี้ ใครชอบเหลี่ยมๆ โค้งๆ มนๆ ยังไงก็ลองปรับกันดู อ่า แต่ผมอาจจะชอบมนๆ หน่อยๆ แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็สีพื้นหลังหนึ่ง สีพื้นหลังสองเนี่ย พื้นหลังเนี่ยก็คือเป็นสีขาวอยู่ตอนนี้เนี่ย ที่มันเป็นสีขาวไล่สีอยู่นะ เพื่อนๆลองเปลี่ยนสีดูได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เห็นชัดๆเลยนะ ให้เพื่อนเห็นชัดๆนี่ครับ มันมีสีที่หนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ประมาณมุมๆเนี้ย อ่า แล้วก็สีที่สองเนี่ย มันจะอยู่มุมๆนี้ เพื่อนๆสามารถเลื่อนตำแหน่งสีได้นะ เลื่อนตำแหน่งสีได้เนี่ย เลื่อนตำแหน่งได้ เออ ใครอยากให้มันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงเนี่ย ลองปรับแต่งดูได้ เออ แล้วก็สีที่สองเนี่ย ลองปรับกันดูประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ หรือใครอยากได้สีแนวไหนเนี่ย อ่า ลองปรับกันดูได้นะ นี่ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้เป็นสีเดียวกันเนี่ย เพื่อนๆก็แค่เอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดกับอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบไม่ได้แบบไล่สีแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบสีเดียวอ่ะ เออ เพื่อนๆอยากได้สียังไงลองปรับแต่งกันดู ถ้าเกิดอยากได้สีขาวเลยอ่ะ ก็ใส่สีขาวไป หรือตรงนี้จะเป็นสีขาว ก็มาดูดสีขาว ตรงนี้สีขาว ตรงนี้สีขาว อ่า ลองปรับกันดู ตรงนี้เอาสีนี้ดีกว่า แล้วก็เอานี้มาดูดนี่ปุ๊บ เอานี้มาดูดนี่อ่ะก็ลองปรับไปมั่วๆแนวๆประมาณนี้ก็ได้ก็สวยงาม ด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นเงาแล้วก็ความฟุ้งเงาความโป่งเงาก็คือเป็นเงาเนี่ยครับที่มันโผล่มาอยู่ตอนนี้เนี่ยเออเป็นเงา เพื่อนๆก็ปรับแต่งเงาได้ตามใจชอบเลยนะแล้วก็ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าไอคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเต็มจออยู่ใช่ไหมแต่กรอบของเราเนี่ยมันมีขนาดแค่นี้มันเล็กกว่าจอจริงๆเนี่ยมันเล็กแค่นี้ ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆจัดองค์ประกอบภาพใหม่หรืออาจจะย่อคลิปวิดีโอของเพื่อนๆลงมาก็ได้กดที่ motion เนี่ยแล้วมันก็จะมีจุดๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดึงลงได้เลย ดึงลงมานะแต่อย่าให้มันมีขอบดำๆอย่างนี้นะไม่เอานะเออให้เพื่อนดึงมาให้มันแบบเออเลยกรอบของเราไปหน่อยนึงอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เออแล้วเพื่อนๆอาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกหน่อยก็ได้นะเออจัดองค์ประกอบภาพของเราอ่ะให้มันแบบ ให้มันดูดีอ่ะเออให้มันดูแบบดูดีอ่ะอะไรประมาณนี้ก็ได้อ่ะ ลองเพย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม อ่า แล้วก็ได้กรอบคลิปแล้วไอ้สีสันเนี่ยเพื่อนๆไปปรับแต่งกันเอานะอันนี้ผมปรับแบบมั่วๆเร็วๆอ่ะเออปรับให้เพื่อนๆดูเฉยๆอ่ะ ประมาณนี้สำหรับกรอบคลิปอ่ะผมเปลี่ยนสีพื้นหลังหน่อยดีกว่า อ่ะมั่วๆไปสีพื้นหลัง อ่ะประมาณนี้แนวๆมั่วๆไป ก็ลองไปปรับแต่งกันดูได้อ่ะผมเอาเทาๆดีกว่า เออประมาณนี้ไปอย่างนี้เลยก็ไปลองปรับเล่นกันดูได้นะลองโหลดไปใช้ลองปรับแต่งลองอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยโหลดไปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าคลิปมีประโยชน์มากๆครับพี่คลิปมีประโยชน์มากๆค่ะอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ให้กำลังใจกันได้นะหรือถ้าเกิดใครใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วเนี่ยติดขัดปัญหาตรงไหนอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกกันอีกเนี่ยหรือผมจะทำคลิปอะไรสอนนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ